เปรียบเทียบข้อดีของเขียงไม้และเขียงพลาสติก เขียงไม้ ถนอมคมมีด เนื้อไม้มีความนุ่มกว่าพลาสติกทำให้ไม่ทำลายคมมีดเมื่อใช้งานต่อเนื่อง ทนทาน เขียงไม้มีอายุการใช้งานยาวนานถ้าได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม สวยงาม มักมีลวดลายธรรมชาติสร้างความสวยงามเหมาะสำหรับเสิร์ฟอาหารหรือจัดโต๊ะ ข้อควรระวัง ต้องระวังเรื่องการสะสมของเชื้อโรคควรล้างและตากแห้งอย่างดีและหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาล้างจานที่รุนแรงเกินไป เขียงพลาสติก ทำความสะอาดง่าย สามารถล้างด้วยน้ำยาล้างจานทั่วไปและทนต่อการล้างด้วยเครื่องล้างจาน น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายและใช้งานสะดวกเหมาะสำหรับการใช้งานในครัวที่ต้องการความคล่องตัว ปลอดภัยจากเชื้อโรค ผิวพลาสติกไม่ดูดซับของเหลวลดความเสี่ยงต่อการสะสมของแบคทีเรีย ข้อควรระวัง การใช้มีดที่คมอาจทำให้ผิวเขียงเป็นรอย ซึ่งอาจสะสมเศษอาหารและเชื้อโรคได้ ทั้งเขียงไม้และเขียงพลาสติกต่างมีข้อดีที่เหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับประเภทของอาหารและความสะดวกในการดูแลรักษาการเลือกใช้เขียงที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำอาหารและรักษาความปลอดภัยในครัวเรือน ครบจบที่ Healthy Thai Foods